คนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Staygrean Minecraft นะฮะวันนี้อยู่กับผม notynote นะฮะวันนี้ไม่ได้มาจัดกิจกรรมนะครับ แต่จะมาแจก ID แท้นะครับ ให้กับผู้ที่ มี whitelist อยู่ในเซิร์ฟของเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ ต้องมี whitelist อย่างเหลืออย่างน้อย 1 วันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะตอนนี้เลยนะฮะเวลา 21:57 น.นะครับ ก็มีผู้เหลือ whitelist อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อย่างน้อย 1 วันเนี่ยอยู่ที่ 315 คนนั่นเองนะครับผมจาก database ของ staygreanshop.com นะครับ ซึ่งวิธีการสุ่มนะฮะผมก็จะสุ่มเลข 1 ถึงเลข 315 นะครับ ด้วยเว็บ random.org นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับ จากเนี่ยครับ หมายเลข whitelist ใน database พวกนี้นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค เพื่อเป็นการ ไม่ใช่เสียเวลา ผมเกมค้างไปแล้ว <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยดีกว่านะฮะ นี่ก็เป็น ของขวัญนะครับ ให้เพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัว mcsg ของเรานั่นเองนะครับ ก็พยายามจะให้ได้ทุกเดือนแหละ แต่ว่าบางเดือนก็ขัดสนก็ให้ไม่ได้ เดือนนี้ มีก็เลยให้นะครับ จัดไปนะฮะ โอเค สุ่มเลยแล้วกันสุ่มทีเดียว จะได้ใครเนาะทีเดียวครับ ปึ้ง หมุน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  หมุนนานด้วย72 ครับ เลขที่ 72 นะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อน แล้วผมค่อย screen capture ให้72 น่าอยู่หน้า 2 โอเค เลขที่ 72เดี๋ยวผมแคปมาตั้งแต่ 50 เลย ชึบ นะฮะ เลขที่ 72 นะครับ ชึบชึบ เจอแล้วครับ Lexa RIP นะครับผม เดี๋ยวผม double check อีกนิดนึงนะครับว่า มีชื่ออยู่ใน database หรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะ ชึบ Lexa RIP มีนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะส่งไปตามอีเมลที่ลงทะเบียนไว้กับ staygreanshop.com เลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับที่ได้รับ ID แท้จากเซิร์ฟเวอร์เราไปนะถือเป็นของขวัญจากครอบครัวสู่ สมาชิกครอบครัวของเราแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดใครว่างๆครับมานั่งเล่นเฮฮากันได้นะครับ เราอยู่กันแบบครอบครัวเฮฮาไปเรื่อยๆนะฮะในเซิร์ฟ Staygrean นะครับที่เว็บ staygreanshop staygrean.com เฉยๆนะฮะสำหรับรายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บาย